สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สีจะมาสาธิตครีมขัดหน้าดามาติกค่ะ ตัวนี้ดีอย่างไรดีเพราะว่าบางทีเราทาแป้งทาครีมเข้าไปเยอะๆแล้วก็ไม่เคยผลัดเซลล์ผิวหรือไม่เคยสปาหน้าเลย หน้าเราก็จะหมองคล้ำนะคะแล้วก็ทำให้ริ้วรอยเยอะขึ้น แล้วก็เวลาทาแป้งแป้งจะไม่ติดหน้า เนื้อครีมจะไม่ซึมเข้าหน้านะคะแล้วก็จะทำให้เราเปลืองครีมนะคะ เพราะว่าเวลาเรานอนครีมมันก็จะหล่นอยู่ที่หมอนหมด แต่ว่าถ้าเราสครับผิวอาทิตย์ละครั้งนะคะทำให้ครีมเราซึมเข้าหน้าทำให้หน้าเราสดใสหน้ากระจ่างใสขึ้นเนาะวันนี้จะสาธิตที่หลังมือนะคะ หลังมือลูกค้านะคะ ตัวนี้สาธิตง่ายๆค่ะ ก็ทาครีมที่หลังมือลูกค้า นี่ค่ะ ทาครีมไปที่มือแล้วก็ลูบอันนี้สมมุติว่าเป็นหน้านะคะลูบเบาๆแล้วก็ รอให้ครีมซึมเข้าไปประมาณ5นาทีให้มันแบบหมาดๆตัวเนื้อครีมนี่จะคล้ายๆแบบเรียกกาวก็ได้นะคะ มันจะซึมตอนนี้มันกำลังทำงานอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมบำรุงอยู่ในตัวนะคะ ตอนนี้กำลังทำงานนะคะ เดี๋ยวอีกสัก5นาทีหรือ2นาที3นาทีเนี่ยเราก็ค่อยๆผลัดเซลล์เนาะสมมุติว่านี่คือหลังมือนี่คือใบหน้านะคะ อันนี้ก็คือจะ warm จะถูอย่างเงี้ยค่ะถูไปเรื่อยๆเนาะถูไปเรื่อยๆอันนี้ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ ต้องให้ครีมมันหมาดค่ะมันเวลาไอ้นั้นมันจะเหมือนคล้ายๆยางลบนะคะคอยขูดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะคะ อันนี้สมมติเป็นใบหน้านะคะ เราก็ลูบอย่างนี้นะคะ อันนี้ครีมก็ยังจะค่อยๆแห้งจะซึมเข้าผิว ตัวนี้จะมี บำรุงหน้าในตัวนะคะ ทำให้หน้าเรากระจ่างใสด้วยนะคะ ยังไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นวดไปเรื่อยๆนะคะนวดไปเรื่อยๆค่ะ แสดงว่า หลังมือสะอาดนี่ไม่มีขี้ไคลออกมาปกติก็จะมาเป็นก้อนๆเหมือนกันค่ะเริ่มมาแล้วค่ะเริ่มขี้ไคลเริ่มมาแล้วค่ะ ผลัดเซลล์ผิวอาทิตย์ละครั้งนะคะทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะทำให้หน้ากระจ่างใสแล้วก็เวลาเราทาครีมครีมก็จะซึมเข้าหน้าดี แล้วก็ทำให้หน้าเนียนกริบนะคะบางคนที่ไม่เคยผลัดเซลล์ผิวนะมันเวลาทาแป้งมันจะเป็นก้อนๆเวลาเจอเหงื่อเจอ น้ำเหงื่อไหลมันก็จะไหลเป็นทางเป็นก้อนๆเป็นแป้งลอยออกมาเลยเนาะตัวนี้เริ่มมีเขาเรียกว่าเซลล์ผิวตัวนี้ เริ่มออกมาแล้วนะคะเซลล์ผิวที่ตายแล้วอยู่ที่ใต้ผิวนะคะเริ่มออกมาเป็นก้อนๆแล้วนะคะเริ่มออกมาเป็นก้อนๆค่ะตัวนี้ค่ะครีมนี้ค่ะมีหน้าที่เหมือนคล้ายยางลบอะค่ะไปผลัดเซลล์ผิวออกเนาะผลัดเซลล์ผิวที่อยู่หน้าเราที่เราไม่เคยสครับผิวไม่เคยสปาหน้าทำให้หน้ากร้านนะคะ ตัวนี้ออกมาเป็นก้อนๆเลยนะคะออกมาเป็นก้อนๆนะคะ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะง่ายๆนะคะ อยากสวยใสก็ทำเองได้เลย ไม่ต้องไปจ้างร้านเสริมสวย400-500แพงมากเนาะ นี่ออกมาเป็นก้อนๆเนาะ นี่ค่ะเห็นชัดไหมคะเป็นก้อนๆค่ะตัวนี้เราก็จะเช็ดนะคะ เช็ดแล้วก็จะให้ลูกค้าลองสัมผัส ว่าระหว่างที่เราเอาผลัดเซลล์ผิวออกแล้วเนาะผลัดเซลล์ผิวออกแล้วกับข้างที่ไม่ได้ผลัดอะเนาะมันจะรู้สึกต่างกันค่ะ อันนี้เช็ดออกให้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้เช็ดแล้วค่ะเดี๋ยวให้เจ๊เจ๊หนึ่งเนาะ บอกความรู้สึกเนาะว่าหลังจากที่เราสครับไปแล้วอะลองจับดูนะคะเจ๊ลองจับดู
โหเนียนมากเลยค่ะ
เนียนไหมเนียนไหม
เนียนมากเลย
ลองจับข้างนี้
อืม
สัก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 อยู่ใช่ไหมคะแล้วลองเทียบดูว่ามันจะกระจ่างใสนะคะข้างที่เราสครับแล้วค่ะมันจะใสขึ้นค่ะภายใน2
ใช่ใช่ใช่อันนี้เนียน
นาทีจะใสขึ้นไอ้ข้างที่เราไม่ได้สครับมันจะคล้ำอยู่นะคะก็ฝากไว้นะคะ โลชั่นขัดหน้าดามาติก Giffarine ค่ะราคาเพียง